ต้นคะน้า ปลูกพร้อมกันไม่จำเป็นว่าจะต้องโตเท่ากันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพราะอะไร สวัสดีครับคนซ่อมรถปลูกผักครับเราไปดูกันนะว่าถึงไม่โตไม่เท่ากัน ฝั่งนี้แต่ต้นใหญ่มากเลยนะ แถวหลังๆนี่บึกเลยเป็น น่าจะได้เป็นกิโลอ่ะยังไม่ได้ชั่งนะ ดูนะครับแถวนี้จะใหญ่หมด เพื่อนๆดูนะไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะโตเท่ากันทุกต้นนะ เอาเรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เนี่ยเพิ่งยกออกมาจากใต้หลังคาเพราะว่า เราเอาเขาไป ดูแล ต่างหาก เอาไปพักฟื้นนะพูดง่ายๆเหมือนคนป่วยนะพักฟื้น เพราะว่า ช่วงแรกๆอ่ะใบเขาเหลือง ใบเหลืองเสร็จเราก็มาดูในกระถางอ๋อน้ำมัน ข้างล่างเนี่ยดินมันแฉะข้างบนเนี่ย ดูมันแห้งๆนะเพื่อนๆนะ นี่เปลี่ยนดินแล้วนะข้างบนเนี่ยดูมันแห้งๆพอเราคุ้ยไปข้างล่างเนี่ย ดินมันแฉะอ่าพอดินมันแฉะปุ๊บก็จะมีปัญหาเรื่องระบบรากเขาก็จะใบเหลือง พอใบเหลืองเราก็ต้องแก้ไขนะเพื่อนๆก็คือไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินเพื่อให้เขาเนี่ยมีอยู่รอดแต่เราไปหลบไว้ใต้ ใต้ชายคาตรงนั้นนะนะ ตอนนี้เขาน่าจะออกแดดได้เต็มที่แล้วเราก็เลยมาออกแดดนี่ชุดเดียวกันนะเพื่อนๆที่เห็นเนี่ย ชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมอันไหนมีปัญหาเราก็ต้องดูแลไม่ใช่ว่าปลูกผักจะได้ต้นใหญ่ๆง่ายๆนะไปก็ไม่ง่ายนะเพื่อนๆ มีปัญหาเราก็เอาเขาไปดูแลพอดูแลปุ๊บ ต้นเขาจะหยุดการเจริญเติบโตไปแล้วจะโตไม่ทันรุ่นพี่ๆของเราเขาก็รุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกันนะครับนี่ กับตรงนู้นนะ รุ่นเดียวกันเลยนะ เห็นไหม ต้องดูแลทุกวัน ต้องใส่ใจทุกวันดูแม้กระทั่งว่าถ้าใบเหลืองน่าจะมีปัญหาเราก็ต้องดูแล้วจริงๆด้วยมีปัญหาจริงๆ เอาแค่นี้ก่อนนะ มา อัปเดตให้ดูว่า เห็นว่าปลูกง่ายก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากต้องหมั่นดูแล เพราะว่า ถ้าไม่ดูแลก็อย่างเงี้ยเขาจะ drop ขนาดดูแลเขายัง นี่ถือว่าเริ่มฟื้นขึ้นมาหน่อยแล้วเรามาตากแดดเต็มที่แล้ว เอาแค่นี้นะยาวมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ เพราะโลกโซเชียลทุกวันนี้เขาดูแค่สองสามวิเองแรกถ้ายาวไปเพื่อนๆจะเบื่อแต่มันถ้าสั้นมากสาระมันจะไม่ได้ไงก็ต้องยาวนิดนึงสั้นบ้างยาวบ้างนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับสวัสดีครับ